คนลุกไปทั้งตัวยานยังรู้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทรูร้เหตุการณ์ล่วงหน้าเหตุเขตชายแดนสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะท่านผู้ฟังคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อย่างรู้มองเห็นวิกฤตชายแดนไทยในยุคที่ข่าวสารไหลเร็วเหมือนกระแสไฟฟ้ามีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องหยุดชะงักและไข้รู้นั่นคือยานยังรู้อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิราศิริจันโทแห่งวัดพระาธาตุหมือนหินจังหวัดกาฬสินธก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าญาณอย่างรู้คืออะไรในทางพระพุทธศาสนาญาณอย่างรู้หรือที่เรียกว่าอภินยาหมายถึงความรู้เหนือธรรมดาที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สามารถบรรลุได้ผ่านการเจริญสมาธิอย่างลึกซึง้งญาณอย่างรู้ของหลวงปู่ศิราสิริจันโทที่เราจะเล่าให้ฟังนี้ ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทิ์จักสุยานหรือการมองเห็นอนาคตเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ค่ะเป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคมปี2568นี้แต่สำหรับหลวงปู่ศิราสิริจันโทวันนี้กลับมีความหมายพิเศษเมื่อท่านได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดาแต่เบื้องลึกแล้ว กลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน2,17,860บาทและข้าวสารจำนวน1,500กิโลกร,รมัมให้กับกองทัพภาคที่2โดยมีพลโทบุญศิลป์ภาคกลางแม่ทัพภาคสองเป็นผู้รับมอบณกองบัญชาการค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้นเงินสองล้านบาทที่อยู่กับอัตมาไปก็คงไม่ได้ใช้หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนายเพื่อปกป้องประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลเพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รัก เงินจํานวนนี้อาจจะไม่มากมายหากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆแต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดนคำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไปแต่พอมองย้อนกลับไปกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึง้งสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือประโยคนี้ค่ะ หวังว่าเงินจำนวนนี้กับข้าวสารจำนวน1500กระสอบจะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อยให้กับทหารผู้กล้าของเราคำว่าทหารผู้กล้าและการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจในช่วงเวลานั้นดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญเพียงแค่สองวันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสารเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็เกิดขึ้นโดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายที่บริเวณชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีสาเหตุของความขัดแย้งเกิดจากการที่ทหารกัมพูชา ขุดคูเลดยาว650เมตรจากต้นสัตบัญถึงสามแยกลาวซึ่งเป็นการละเมิด mou 43เป็นครั้งที่สองหลังจากที่เคยมีการเจราจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการยั่วยุด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชาโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดนล่าสุดกองทัพภาคที่สองได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการาเผชิญหน้าและป้องกันการประทะโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอานมาจังหวัดอุบลราชธานี สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลานาทึ่งคือความแม่นยำของการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าการที่ท่านมอบเงินและข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่สองเพียงสองวันก่อนเหตุการณ์ประทะ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญคำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนหรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของผู้ที่มีต่อยานอย่างรู้หลวงปู่ศิลาได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พักในฐานที่มั่นของกองกำลังสุรานารี ที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนจัดซื้ออุปกรณ์และยุทธโภปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกครองอธิปไตยของประเทศจัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทหารการวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจน เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาสอนให้เราเห็นว่าความสำคัญการเตรียมพร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงหลักคิดที่ว่า การป้องกันดีกว่าการแก้ไขในยามที่สถานการณ์ยังสงบการเตรียมพร้อมจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพความเมตตาต่อผู้พิทักษ์ประเทศคำพูดของท่านที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและเมตตาต่อการเสียสละของทหาร ท่านไม่ได้มองแค่ปัจจุบันแต่มองไปถึงอนาคตที่อาจเกิดขึ้นการวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ผู้นำและผู้ที่มีความรับผิดชอบ ควรเรียนรู้ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีและการเมืองโรคเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเรื่องราวของหลวงปู่ศิลาทำให้เราตระหนักว่าปัญหาและสติปัญญายังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิตการเตรียมพร้อมด้วยใจที่เมตตาและการมองการไกลสามารถช่วยลดความเสียหายได้ ความเชื่อและความศรัทธายัางคงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทยเรื่องราวของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของคนเหนือธรรมชาติแต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมด้วยปัญหาการเมตตาต่อผู้อื่นการมองอนาคตหรือความรับผิดชอบการใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องยานอย่างรู้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้คือความตั้งใจดีและการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของหลวงปู่ศิลาการที่ท่านใช้ทรัพยากรส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการปกป้องประเทศชาติเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในสังคมในยุคที่โลกต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลข่าวสารหรือเทคโนโลยีแต่เป็นปัญญาความเมตตาและความมองเห็นการไกลเหมือนที่หลวงปู่ศิราแสดงให้เราเห็นเรื่องราวนี้จัดทำขึ้นจากข้อมูลข่าวสารที่มีการรายงานค่ะ และเป็นการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้เจตนาสร้างความเชื่อใดๆแต่ต้องการให้ผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาค่ะมหานครจะกลายเป็นเมืองบาวดาลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิชื่อดังท่านเตือนว่าจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ 30ตุลาคม2573ผู้คนจะอพยพย้ายไปอยู่เขาใหญ่กันหมดโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิราสิริจันโทพระเกจิดังสายกรรมฐานแห่งวัดพระาธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการมียานอย่างรู้ล่วงหน้าอีก ทั้งสามารถทำในอนาคตได้อย่างแม่นยำจนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าคนต่างๆพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากโดยเมื่อวันที่30มิถุนายนปีพุทธศักราช2567วิหารแดนสวรรค์ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนาตำบลหนองยาขาว อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาได้มีพิธีจัดพุทธาพิเศษเหรียญมหาบารมีพระอริยะวาที่สองซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปูศิลาเตือนให้ทุกคนระวังอุทก,กภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันที่30ตุลาคมพุทธศักราช2573กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์เป็นเมืองบาดาลโดยทุกคนจะหนีภัยอพยพ ไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาและในปีนี้นั่นเองที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัวขนาดที่ว่าขายกันบาละหลักล้านอีกด้วยสำหรับหลวงปู่ศิราศิริจันโทท่านเกิดเมื่อวันที่14ตุลาคมพุทธศักราช2488ปัจจุบันอายุของท่าน79ปีบัณฑพะชาเป็นสามเณรตอนอายุ15ปีก่อนอุปสมบท เป็นพระมหานิกายเมื่อปีพศ2509ณวัดบูรพาธิรามจังหวัดร้อยเอ็ดอีกทั้งท่านมุ่งมั่นศึกษาปริยัติจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกและเปลี่ยนธรรมหกประโยคและได้รับพัดเปลี่ยนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 เมื่อปีพุทธศักราช2,515และคำทำนายนี้ยังตรงกับพระเกจิชื่อดังหลวงปู่สังวานผู้ที่ทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วคำทำนายเตือนภัยเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวานที่น่าสะพรึงเหตุการณ์ที่ใครๆย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้นจากคำทำนายท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวานแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีท่านบอกหลวงพ่อสนองเจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีซึ่งท่านเป็นพระลูกศิษย์ท่านเตือนเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมีเรื่องราวดังต่อไปนี้หลวงปู่สังวานพูดให้ฟังว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่างน้ําจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ําท่วมกรุงเทพกรุงเทพนี้น้ำท่วมมากท่วมถึงสี่ชั้นเลยนะสนองเตรียมน้ำมันไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี่ฝนจะตก7จ็วันเคืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟดับหมดเงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจรารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้แฮปปี้เนชชาน n e ลขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุขสมหวังในปรถนาอันเป็นกุศลทั้งปวงมีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพันเทิน สาธุ